ในเข่งแบบนี้จ้ะเขาก็สิปล่อยหอยลงไปใส่ในเข่งไว้ อันนี้คือการเลี้ยงหอยในเข่งอีกวิธีหนึ่งจ้ะ อันนี้หอยในเข่งนี่สิใส่อยู่ประมาณ5 กิโล ก็สิประมาณ15มื้อมันก็สิคลอดลูกจ้ะ
และใช้เวลาเท่าไหร่ครับการเก็บหอยขมขาย
ใช้เวลาประมาณ3 เดือนโตเต็มที่นี่ก็เก็บขายได้แล้วจ้ะ
การเก็บหอยขมนี่การคัดจั่งใดครับ การแยกการคัด แบบใดครับ
เฮาก็สิคัดเบิ่งโตน้อยโตใหญ่ถ้าน้อยแฮงเฮาก็สิบ่ทันส่งลูกค้าจ้ะเฮาก็สิคัดแม่พันธุ์ส่งลูกค้า
หอยนี่มันมีตัวผู้และตัวเมียดูจั่งใดครับ
หอยขมมันสิมีเพศเดียวกันจ้ะ
นี่มีจักวิธี
การเลี้ยงหอยขมก็สิมีอยู่สองวิธีจ้ะที่คำหลวงใส่เด้อ ก็สิมีเฮาสิเลี้ยงในเข่งกับใส่กระเบื้องเก่าให้เขาเกาะจ้ะ สองวิธี
การให้อาหารในเข่งนี่คำหลวงนี่ให้จักมื้อเทื่อครั้งหนึ่งครับ
การให้อาหารสิให้อยู่7 มื้อถึง15 มื้อเทื่อหนึ่งจ้ะ สิบ่ได้ให้ซุมื้อเด้อจ้ะ
การที่ กระเบื้องนี่คือการเลี้ยงในกระเบื้องนี่ดีจั่งใดครับ การเลี้ยงกระเบื้อง
การเลี้ยงในกระเบื้อง เวลาเฮาเก็บให้ลูกค้าเฮาสิเก็บง่ายจ้ะ เก็บไปกินก็เก็บง่ายแบบนี้
แสดงว่าการเลี้ยงหอยนี่มีสองวิธี
จ้า มีสองวิธีง่ายๆจ้ะ คือเฮาเอาใส่เข่งไว้ เอาใส่เข่งไว้เฮาก็สิเอาก้านมะพร้าวใส่ไว้กับเอากระเบื้องเก่าให้เขาเกาะจ้ะ
สวัสดีครับคนน้ำแข็ง5 บาทครับวันนี้จะพามาชมการเลี้ยงหอยขม ฟาร์มยายคำหลวงครับ ติดตามครับ
ขอฮักอ้ายฮักผู้ชายจนจนคนนี้ ด้วยใจที่มีให้ทุกทางช่วยขวางความจน ขอเพียงแต่อาย อย่าหลายใจไปฮักใครหลายคน บ่กลัวความจน แต่บ่ทนถ้าเป็นคนหลายใจ ฮักฮักอาย สวัสดีจ้า คำดวงแสงสุรีช่อจำปาค่ะ พิกัดบ้านหนองหลวง ตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์จ้า บอกสูตร อาหารหอยขมเด้อจ้า สูตรอาหารหอยขมเงินล้านเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆจ้าบ่ยาก วัสดุเฮาก็สิมี อันนี้ห้ำอ่อน นี่ห้ำอ่อนแบบนี้จ้ะ แล้วก็อันนี้คือข้าวสวย แต่อันนี้เฮาผสมแล้ว อันนี้แหนแดงจ้ะ พืชมหัศจรรย์ พืชน้ำมหัศจรรย์จ้ะ โปรตีนหลายอันนี้ กับหัวอาหารเฮาก็สิมาคลุกใส่กันแบบนี้จ้ะ แต่เวลาเฮาคลุกนี่เฮาสิคลุกพอประมาณให้กินหมดนี่ก็พอละจ้ะ เอามาคลุกผสมกันแบบนี้ เฮาสิคลุกอาหาร7วันถึง15วันต่อ1ครั้ง เอามาคลุกผสมใส่กันจังซี่จ้ะ
ยายคำลวงครับอันไปซื้อไสครับอันห้ามอ่อนหัวอาหาร
ห้าม อ่อนอันนี้สีเขาเองจ้ะก็เลยได้ห้ามอ่อนมาจ้ะเฮาสิใส่ห้ามอ่อนห้ามแก่เฮาบ่ใส่ด้วยจ้ะมันแข็ง อันนี้
การ
แหนแดงก็เลี้ยงเองจ้ะแหนแดง
อันนี้เป็นสูตรฟาร์มคำลวงบ่ครับนี่ เนื้อแดงเนื้อแดง
อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของฟาร์มของคำดวงโดยเฉพาะจ้ะ
คือการให้อาหารเนี่ยคำลวงเนี่ยให้จักมื้อต่อครั้งครับ
ให้7มื้อถึง15มื้อต่อครั้งหนึ่งจ้ะ เฮาสิบ่ให้ดูจ้ะ
การปั้นนี่ปั้นใหญ่ส่ำใดคำลวงยายคำลวง
ใหญ่ซ้ำโป้มือเฮาขึ้นไปจ้ะ บ่ต้องใหญ่แห้งจ้ะคันใหญ่แห้งมันสิแข็ง <laughs> บ่มีไผเฮ็ดคือคำลวงดอกจ้า
เขาสุกเนี่ยคำลวงนี่แช่ไว้ดนไปเลยครับนานปานใด
ทำเขาสู้เฮาก็สิแช่ไว้พอมันขึ้นอืดนี่ก็พอจ้ะ
ข้าวเหนียวได้บ่ครับยายคำลวง
ข้าวเหนียวก็ได้จ้ะ ข้าวเหนียวก็ดีข้าวเจ้าก็ดีจ้ะ นี่ปั่นเป็นก้อนๆนี่สิละจ้ะ แต่ว่าเวลาเฮาผสมเฮาก็ผสมพอแต่ให้กินเหมือนได้จ้ะบ่ต้องผสมหลายมันเปลือง นี่ค่ะ แบบนี้เลยจ้า เฮ็ดบ่ยากดอกจ้าสูตรอาหารหอยเฮ็ดง่ายๆ อันนี้นะจ้าหลังจากที่เฮาปั่นแล้วก็สิได้ลักษณะแบบนี้ เฮาก็สิเอาไปให้หอยเลยจ้า ไปเลยจ้าติดตามเลยจ้า อันนี้คือหอยที่เฮาเลี้ยงไว้ในเข่งหอยขม นี่จ้า เฮาสิมาให้อาหาร เฮาสิเอาก้านบักพร้าวใส่ไว้ในเข่งแบบนี้จ้าเฮาก็สิปล่อยหอยลงไปใส่ในเข่งไว้อันนี้คือการเลี้ยงหอยในเข่งอีกวิธีหนึ่งจ้า อันนี้หอยในเข่งนี่สิใส่อยู่ประมาณ5 กิโลแต่เข่งหน่อยเข่งใหญ่เฮาก็สิกะประมาณเอาจ้าแบบนี้นี่แหละค่ะ
อ๋อ
วางไว้ในก้านพร้าวแบบนี้ เขาก็สิขึ้นมากินค่ะ ให้ก็ให้พอประมาณจ้าเพราะเขากินหมดจ้า ไม่ได้ให้หลายดอกพี่น้อง นี่จ้ะให้แบบนี้ เขาก็สิขึ้นมากินเย็นจ้ะที่เหลือเขาก็เอาให้ป้าก็ได้จ้ะป้าที่อยู่น้ำสาเขาจังซี่ก็ได้ เวลาเขาผสมคือว่าเขาบ่ต้องผสมหลายผสมเกินจ้ะผสมพอประมาณพอเขากินเหมือดกับพ่อจ้ะ มันก็สิซอยประหยัดต้นทุนอีก เอาใส่เข่งที่เขาปล่อยแม่พันธุ์หอยขมใส่ลงไปในเข่งนี่ก็สิประมาณ15มื้อมันก็สิคลอดลูกจ้ะ
และใช้เวลาเท่าไหร่ครับการเก็บหอยขมขาย
ใช้เวลาประมาณ3เดือนโตเต็มที่นี่ก็เก็บขายได้แล้วจ้ะ
การเก็บหอยขมนี่การคัดจั่งใดครับการแยกการคัดแบบใดครับ
เฮาก็สิคัดเบิ่งโตน้อยโตใหญ่ถ้าน้อยแฮงเฮาก็สิบ่ทันส่งลูกค้าจ้ะเฮาก็สิคัดแม่พันธุ์ส่งลูกค้า
หอยนี่มันมีตัวผู้และตัวเมียดูจั่งใดครับ
หอยขมมันสิมีเพศเดียวกันจ้ะเพศผู้กับเพศเมียเป็นเพศเดียวกัน
เป็นจั่งใดครับการขายตลาด
ตลาดก็
หมานบ่ครับ
เรื่อยๆจ้ะขายได้เรื่อยๆ
เอาบ
บางเดือนเฮาก็สิ
อกพี่น้องหน่อยครับว่าหมานบ่ครับการขายหอยขม
ก็พอได้กินได้ใช้อยู่จ้าบางเดือนก็เดือนละหมื่นสองหมื่นจ้า
เลี้ยงมาจักเดือนแล้วครับการเลี้ยง
เลี้ยงมาได้ปีกว่าละจ้าหอยขมเลี้ยงมาได้ปีกว่าแล้ว
รวมยอดประมาณเท่าไหร่เนาะบอกพี่บอกน้องหน่อยครับ
รวมยอดก็สิประมาณพุ่นละจ้า5-6 หมื่นขึ้นไปพุ่นละจ้า
ป๊าดแต่ได้หลายปานนั้นน่ะ
กะพอได้กินได้ใช้ย้อนจ้า
การขายขายจั่งใดครับ
การขาย เขาก็สิคัดขายแม่พันธุ์แม่พันธุ์นี่เขาสิส่งขายออนไลน์จ้า ขายทางออนไลน์ แล้วก็สิมีขายนำตลาดนัด นำหมู่บ้านเฮาจังซี่จ้าถ้าเพิ่นทักมาเฮาก็เอาไปส่งเพิ่นเก็บไปส่งเพิ่นจ้า
ยายคำหลวงครับมีช่องทางติดต่อบ่ครับเพื่อ FC เพิ่นอยากสนใจพันธุ์หอยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ช่องทางติดต่อมาหายายคำลวงกะเบอร์โทรกะ094-995-8098จ้า Facebook ก็แสงสุรีช่อจำปา
ได้ยินข่าวว่าเปิดช่อง YouTube ใหม่บ่ครับ
ช่อง YouTube ก็แสงสุรีชาแนลจ้า
ครับขอขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ